สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า วันนี้พบกับเราสองคนลุงติ๊กกับป้าออนในช่องอีสานบ้านๆนะจ๊ะ
จ้ะ
วันนี้เราจะกินข้าวเช้าที่
เถียงนาเรานะ
จ้าสิกินข้าวอยู่หน้าเพราะว่าเบิ่งอากาศจ้าเหมือนฝนจะตกเลยเมื่อคืนนี้ลุงติ๊กกับป้าออนลุกกรีดยางไว้ตั้งแต่ตี 3จ้าย่านกลับมากรีด ย่านกลับมาหยอดน้ำกรดบ่ทันจ้า
แม่นจ้ะมื้อนี้ก็เลยว่าจะพากันเฮ็ดกับข้าวกินอยู่นาครับผม
จ้า
ว่าแล้วก็วันนี้เราก็จะไปตัดหน่อไม้ไปให้แม่นะ ให้ทำหน่อไม้ส้มไว้อีก
ไป จ้าเอาไปฝากน้าเพิ่นจ้าเพิ่นอยากได้หน่อไม้ส้มเนาะจ้ะเนาะ ไปติดตามชมกันเลยจ้า
ไปเลยครับ
จ้า
ไปแล้วจ้า
เราไปเก็บยอดฟักทองกัน หรือว่ายอดมะอื้อจ้ะเอามาลวกจำเจียวไปจ้ะ อันนี้ก็ผัดอร่อยนะ อะไรนะ ยอดอัน ข้างมะอื้อ เอาลวกนะ ผัดก็แซ่บได้เนาะนี่นะ มันก็อร่อยอยู่เด้ ทำความสะอาดยากอีหลีเด้ ป้าอะไรอยู่ไหน
นี่เจ้าสำนีก็พอได้กินแล้วครับเสาร์นี้
แล้วเราจะไปไหนต่อกัน
ไปเก็บยอดไอ้มันแก้วไหม
เดี๋ยวมันแก้วไปผัดกับปะ
ไปเลยครับ
มีหนังงูเหี่ยวปะ มีเอาไปต้ม มีอีกไหมมีเด้เนี่ยนึง
อันนี้คืออะไรจ๊ะ
หมังงูเหี่ยว มีอีกปะ
นี่จ้า มันกินคล้ายๆกับแตงกวาใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอาไปต้มไปลวกก็ได้
มื้อนี้อากาศก็ครึ้มครับผม ก็เลยบ่กล้าเข้าไปกินข้าวอยู่บ้าน ก็เลยพากันหาเก็บผัก กินอยู่หน้านี่แหละครับผม มีผักแล้วก็มีจะทำน้ำพริกครับ <laughs> นี่ป้าออนก็กำลังไปเก็บยอดมันแก้ว มี FC บอกว่ามันกินได้ ก็ลองดูครับ <laughs> เราก็เลยพากันมาลองดู เราจะเอาไปทำอะไรจ๊ะป้าออน
ผัดบ่
เดี๋ยวเรามา ผัดน้ำมันหอยนะ
ผัดน้ำมันหอยดีกว่า ลองดูเราจะทำเหมือนผัดผักบุ้งเนาะ
มันน่าจะคล้ายๆกันนะครับดูลักษณะน่าจะคล้ายๆกับผัดผักบุ้งครับ
เหยียบเข่าซื้อเอาไป
<laughs>
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
แต่ยอดมันสวยมากเลย แล้วก็มันดูคล้ายๆกับผักบุ้ง เราก็ยังไม่เคยกินนะครับ <laughs> เพิ่งอันนี้ก็จะทำครั้งแรก
พ่อบ่
อีกสักหน่อยก็ได้แม่
เอาเยอะป่ะ
นี่จ้าไหนจ้าป้าออนได้เยอะไหม มันจะอร่อยไหม
เอาไปสำนีกันลองชิมดู
ลองชิมดูใช่ไหม
จ้ะ
โอเคจ้ะไป นี่จ้า ผักของเฮามื้อนี้ <laughs> ถ้ามีไอ้ป่นปลาทูคือสิแซ่บเนาะ
เราก็ตำน้ำพริกปลากระป๋องก็ได้เรามีปลากระป๋อง
โอเค
ไปสับหน่อไม้กันจ้า เราจะไปฝากคนในบ้านนะคะ เพราะว่าเขา หน้าเพิ่นอยากเฮ็ดขนม หน้าเพิ่นอยากได้เอาไปเฮ็ดน้ำไม้ส้มจ้ะ หน่อไม้เราก็สูงแล้ว
ไปกันเลย โอ้โหสูงแล้วจ้า กำลังเฮ็ดหน่อไม้ดองพอดีเนาะ
พอดีเลย
พอดี
โอเคเราไม่ต้องตัดต่ำเราตัดสูงๆเอาแค่นี้
โอเคจ้ะ
มากเลย ว้าว นี่จ้าแห้งซับแห้งแตก เห็นไหมขึ้นมาเยอะเลย นี่จ้า ผู้ลำเลียงหน่อไม้เราคือลุงติ๊กจ้า
แผนกแบก
นักบ่
หลายสิบโลคือกันเดี๋ยวนี้ <laughs> ไหว
ไหวบ่ล่ะ อึ๊บ กำลังใจคือป้าออนกับ
หมา
หมา
เอามา
เอาไว้ท้ายรถเลยพ่อ
อันนี้เราเอามาจากบ้านนะเอามาไว้กินที่นา
กระท้อน
บักต้องครับ
ว่าจนลืมแล้วกระท้อนกันเลย
<laughs> บักต้อง
นี่จ้าวัตถุดิบอาหารเช้าของเราวันนี้ ต้มหน่อไม้หวานแล้วก็ เจ็ด ผัดผักร่วมกันจะใส่น้ำมันหอย ไปดูกันจ้าปล่อยเด็กๆออกมาแล้ว วุ่นวายสตอรี่มากเลย นั่น เป็นอย่างลูก
อะไรครับข้าวผัดหิวอ่ะข้าวผัดหิวอ่ะครับ
หิว หิวหิวลายหิวติลูก ล้างหน่อไม้กันจ้า เราจะทำการต้มจ้ะ ล้างให้เรียบร้อย
เดี๋ยวขอลองไปหยอดน้ำกรดก่อนนะ
ว่าจะไปหยอดน้ำกรดก่อนบ่ โอเค ลุงติ๊กจะไปหยอดน้ำกรดรอป้าออนก่อนจ้ะ กลัวฝนตกจ้ะ ย่านฝนตกห้ามยางจ้า ต้องให้ผู้นึงไปหยอดถ่าก่อน ป้าเฮ็ดกับข้าว ใส่เกลือจ้า แล้วเราใส่น้ำเอาไปต้มกันเลยจ้า ต้มหน่อไม้แล้วเฮามาทำการ นี่จ้า ลอกยอดฟักทองกันเลยจ้า นี่จ้า มันจะได้ไม่คาย ปอกเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้จ้ะ เอาไข่มาต้มเพิ่มจักหน่อยจ้ะ นี่จ้า ยอดฟักทองป้าออนลอกออกแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาไปล้างเนาะ แล้วก็นี่มันแก้ว ยอดมันแก้ว เดี๋ยวเราเอาไปล้างด้วยกันแล้วก็ผัดเลยจ้ะ ใส่กับใบฟักทองไปเลย จะได้ผัดครั้งเดียวไปเลยจ้ะ นี่จ้า ผักของเราได้แล้ว เดี๋ยวป้าออนจะเตรียมตำกระเทียมผัดแล้วจ้า ข้างกระทะไว้แล้วจ้ะ ไม่ต้องเอาเยอะ เอาแค่นี้พอ เผื่อเราจะทำน้ำพริกปลากระป๋องเราอีก กระเทียมเริ่มหอมแล้ว เราใส่ผักลงไปเลยจ้า ผักรวมเราเลย ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้ะ รสดีจ้ะ ตามด้วยน้ำมันหอยจ้า แล้วก็งุ้มไว้จ้ะ มาดูผัดผักเราจ้า โอ้ หยวบแล้ว ยุบแล้ว เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราตักไว้เลยจ้ะ ทำน้ำพริกปลากระป๋องกันจ้า เอากระเทียมกับหอมที่ป้าตำลงไปเลย เจียวให้มันหอมก่อนจ้ะ เจียวไปเรื่อยๆ ก่อนจ้า ให้มันหอมๆ กรอบๆ ก่อน อันนี้กำลังหอมแต่ยังไม่กรอบจ้ะ เหลืองได้ที่แล้วจ้า ใส่ปลากระป๋องลงไปจ้า ใส่น้ำตาลจ้า ชูรสจ้า ตามด้วยพริกป่นจ้ะ ใส่ไปเลยน้ำพริกเข้า ใส่รสดีนิดนึงจ้ะ ตามด้วยน้ำปลา อันนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ เรียบร้อย นี่จ้าน้ำพริกปลากระป๋องพร้อมเสิร์ฟจ้า ป้าออนทำกับข้าวเสร็จแล้วจ้า เราลงไปดูซิว่าลุงติ๊กหยอดน้ำกรดใกล้เสร็จหรือยัง ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วจ้ะ ทำอาหารเช้าเสร็จแล้ว ไปจ้าลงไปดูลุงติ๊กกันจ้า เหลือหลายบ่น้อลุงติ๊กนี่เนาะหยอดน้ำกรดนี่ โอ้ยลมเย็นดีขนาด ลุงติ๊ก แล้วล่ะ เสร็จแล้วลุงติ๊กว่า เอ้าคือดีแต่ป้าออนบ่ได้หยอดซอย แน่ อย่างเร็วเลย เสร็จแล้วเขาว่า ออกหลายโยมื้อนี้นะ นี่จ้ะ ลุงติ๊กหยอดน้ำกรดเสร็จแล้ว เหลือต้นสุดท้ายพอดีเลย คือเฮ็ดไว้เถอะดิ บ่เห็นเห็ดปวกอีกบ่ ลุงติ๊กไม่ได้ดูเลยเห็ดปวกออกหรือไม่ออกลุงติ๊กเร่งทำงานอย่างเดียว นี่จ้ะ ออกหลายอยู่บ่
หลายอยู่จ้า
ก็เยอะอยู่นะเต็ม ถ้วยเลย
อันนี้เรามีดที่สี่แล้ว
นี่สิ ทำไมเธอไม่รอฉัน หอมเห็ดปวกเด้ หรือว่าเราหิวข้าว
ไปเดี๋ยวลุงติ๊กก็หิวข้าวแล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกินข้าวกัน
ไป ลำไย ลำไยน่ากินมาก
มาแล้วจ้ากับข้าวเช้าเราวันนี้ โอ้ยน่าอร่อยมากๆเลย
น้ำพริกปลากระป๋องน้ำพริกปลาร้าไข่แล้วก็ ผัดผักรวม ยอดฟักทอง
ไข่ต้มจ้ะ
ไข่ต้มแล้วก็
หน่อไม้หวานนะจ๊ะ กับข้าวเช้าเราวันนี้
มีแต่น้ำพริกหวาน
มาครับ กินข้าวนำกันครับ
มาจ้า กินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวเช้า ข้าวเช้ากันจ้า
นี่แหละครับข้าวเช้าของอีสานบ้านๆ
นี่คือปลาแดกผัดไข่ อันนี้ล่ะ น้ำพริกปลากระป๋องใช่ไหมพ่อ
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง ไปจ้า เข้าไปในบ้าน เอาหน่อไม้ไปให้ยายจ้า ทางเฮาเฮ็ดแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเอาขี้ดินแดงมาถมเนาะ ถ้าเบิ่งดูว่าเพิ่นเอารถมาไถออกไป
น่าจะออกแล้วละ
แม่นบ่
โอ้ โล่งแล้วจ้า
ขี้ดิน มื้อวานนี้ขี้ดินอยู่อันกลางทางนี่ล่ะจ้ะ เต็มทางเลย เสร็จแล้ว ไอ้นี่ เหลือแต่ทางฝั่งทางพุ้นแล้วเนาะ ขี้ดินเละตุ้มเป๊ะอยู่
มันคนละอำเภอกัน
ภาคสะพานเนาะ
คนละตำบลกัน
ถัดจากตีสะพานไปแล้วจ้ะ เสร็จแล้วทาง ฮอดแล้วจ้า ลงไปแล้ว ไอ้ข้าวผัดจ้ะ นั่นแหละ เอาไปให้น้าทำหน่อไม้ส้มจ้ะ ไปเลย เหลืออีกสามหน่อจ้ะ เดี๋ยว นี่จ้ะ เหลือสามหน่อ ป้าออนก็สิเอาไปให้แม่ใหญ่เฒ่าอยู่ในบ้าน แบ่งกันจ้ะ ไปจ้า หลังจากที่เอาหน่อไม้ให้ยายแล้ว ออกไปนากันต่อจ้า ไปหาเฮ็ดเวียกเฮาต่อ
ข้าวผัดอยากเมือนาแล้วจ้ะ
ไปจ้ะ
ขณะนี้ก็มาถึงนาแล้วจ้า ป้าออนลงมาแล้ว ข้าวผัด ก็ได้โครงไก่ครับ มาต้มให้หมา ให้ลูกๆ แล้วก็มีน้ำแข็ง แล้วก็มีอันนี้ข้าวเหนียวจ้ะ
ข้าวเหนียว
<laughs> วันนี้ป้าออนจะทำอะไรให้กินจ๊ะ
จะลองทำลำไยลอยแก้วดู
โอ้ย มีของอร่อยให้มาให้กินอีกแล้วจ้า วันนี้ก็จะเป็นลำไยลอยแก้ว
เอาไปเก็บมาอยู่ในบ้านเนาะ
ใช่แล้วจ้า นี่จ้ะ
มาดูว่ามันสีอันนี้บ่มันสีเป็น
เนื้อเยอะนะ
เดี๋ยวเราต้องเอามาล้างอีก
เนื้อเยอะจ้ะ แล้วก็เม็ดเล็กด้วยลำไยเอามาจากในบ้านครับ เราก็ไม่ได้ซื้อถ้ามันเยอะเราก็เอามาทำ
ลองทำ
เป็นของหวาน เห็นป้าออนบอกว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกจ้ะ
เดี๋ยวมา ลองมาดูกันนะครับว่าครั้งแรกที่ป้าออนทำออกมา มันจะเป็นยังไง มียิ้มด้วยจ้ะ ลุงติ๊กก็จะเป็นหนูลองยา
ลำไยลอยแก้ว
เดี๋ยวตามดูต่อเลยจ้ะ หลังจากที่เราเอามาปอกเปลือกแล้ว แล้วก็มาทำอะไรต่อจ๊ะ
มาต้มใส่น้ำตาลจ้า
ต้มใส่น้ำตาลแล้วก็
แล้วก็ใส่ใบเต
ใบเตยนิดๆเพื่อที่จะให้มันหอมๆนะจ๊ะ
ย จ้าแค่นี้ก็โอเคแล้วเราก็ใส่น้ำตาลตามที่เราชอบอะจ้ะ มักหวานหรือมักเข้มโอ้มักหวานหน่อยหวานหลายก็ใส่จ้ะแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง
นี่จ้า
ลุงติ๊กกำลังเตรียม ขนฟืนจะเอาไปตัดจ้ะ ฟืนตักอะไร นี่จ้าฟืน ยังไม่หมดใช่ไหมลุงติ๊ก
เหลืออีกเที่ยวหนึ่งจ้ะ
นี่จ้า ตัดแล้วล่ะจ้า
ได้สำนีละ
ได้สำนีก่อนจ้าเพราะว่าเหมือนฝนจะตกเลย เดี๋ยวค่อยทำต่อใช่ไหมลุงติ๊ก
จ้ะ
นี่จ้าได้แล้วจ้าลำไยลอยแก้วเราจะใส่น้ำแข็งเอาไปให้ลุงติ๊กชิมกัน ลุงติ๊กคือหนูทดลองของเรา ไปจ้า อ้าวลุงติ๊ก
ว้าว โอ้โห น่าอร่อยมากเลยจ้ะ
ชิมดู
อร่อยครับ
หอมปะ
หอมมาก อารมณ์กลิ่นเหมือนแบบ มีน้ำมะพร้าวด้วย
น้ำมะพร้าว เหมือนกับน้ำมะพร้าวหอมเลยเหรอ
ใช่
น้ำหวาน
หวานเย็นชื่นใจครับ
นี่จ้าฝนมาแล้วจ้า เสียงฝนตกแล้วจ้ะ มาแล้วเสียงฝนมาอีกแล้ว จ้ะ มือแรกนี่สิได้กรีดยางบ่เนาะ ฝนตกอีกแล้วจ้าตัดฟืนกับว่าท่านเลยแล้วอยู่ จ้า สำหรับคลิปนี้เนาะก่อนอื่นเฮาสองคนก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามช่องอีสานบ้านๆของเราเนาะ
จ้ะ
จ้าแล้วก็ป้าออนก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะอย่าเจ็บอย่าป่วยเนาะค่ะเนาะผู้ใดป่วยผู้ใดเจ็บก็ขอให้หายเจ็บหายไข้ไวๆเนาะค่ะเนาะขอให้พี่น้อง FC ของเรามีความสุขและก็
ความเจริญ
ความเจริญค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ